APEX WELLNESS ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครบวงจร ฉลองความสำเร็จ APEX WELLNESS สาขาอโศก ครบ 1 ปี และก้าวเข้าสู่ปีที่ 28 ของ APEX Medical Center ภายในปี 2567 ตั้งเป้าจะขยายสาขาทั่วประเทศ อย่างต่อเนื่องเป็นการตอกย้ำการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพ แบบองค์รวมครบวงจร ด้วยเทคโนโลยีฟื้นฟูสุขภาพและทีมแพทย์ผู้ชำนาญการ เพื่อการมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยการบริหารงานของแพทย์หญิง นันทพัฒน์สุภาพันธ์ชาติ สำหรับ APEX WELLNESS สาขาอโศก ถือเป็นสาขาที่อยู่ใจกลางแห่งรวมธุรกิจที่สำคัญ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการ จึงมีความพร้อมที่จะรองรับผู้รับบริการคนกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อความสะดวกสบายในการเข้ารับบริการ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมแคปซูลออกซิเจนบำบัด ดริปวิตามินพรีเมียม นวัตกรรมเก้าอี้สร้างสุข ฟื้นฟูสมรรถภาพเพศได้อย่างง่ายๆ เทคโนโลยีตรวจสุขภาพสแกนร่างกาย 37 อวัยวะ ไม่ต้องเจาะเลือดรู้ผลภายใน 5 นาที เทคโนโลยีเลเซอร์บำบัดฟื้นฟูการทำงานของสมองและระบบประสาทเป็นต้น
ช่วยพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้างครับ
วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ครบรอบ 1 ปีของ APEX Wellness นะคะ One Year Celebration นะคะที่ทาง APEX Wellness เนี่ย ยินดีที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะในการดูแลสุขภาพในเชิงลึกนะคะเพื่อป้องกันก่อนเกิดโรค
เห็นบอกว่าในวันนี้เนี่ยความพิเศษนอกเหนือจากเป็นการครบรอบ 1 ปีของ APEX Wellness แล้วยังเป็นการ เปิดเผยถึงตัว New Concept ด้วยอยากให้คุณหมอช่วยพูดถึง New Concept ครับ
ค่ะ New Concept ของเรานะคะในปีนี้เนี่ยเราจะลงเจาะลึกไปนะคะใน 4 ด้านหลักๆก็คือ 1 ด้าน Nutrition นะคะ ก็จะมี การแนะนำทางด้านโภชนาการที่ถูกต้องนะคะว่าทานอาหารอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทางด้าน Movement ในคนที่มีปัญหาด้าน Office Syndrome การบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อต่างๆทางเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาช่วยนะคะทางด้านการนอนนะคะนวัตกรรมด้านการนอนก็จะมีช่วยเหมือนกันนะคะ
ความพิเศษนอกเหนือจากในเรื่องของ Wellness แล้วครับกลุ่มบริการต่างๆครับของ APEX ที่ขึ้นชื่อคุณหมอช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ในกลุ่มของ Apex เนี่ยเราก็จะมีทั้งสวยงามนะคะทางด้าน Aesthetic แล้วก็ทางด้าน Anti Aging นะคะแล้วก็ทางด้าน Physical ทางด้านกายภาพนะคะก็จะเป็นการดูแลองค์รวมเลย ของสุขภาพค่ะ
4 คอนเซปต์ครับคุณหมอขอย้อนกลับไปในส่วนของ 4 คอนเซปต์หลักวันนี้ครับ
ค่ะ
มีประเด็นอะไรบ้างครับอยากให้คุณหมอช่วยไล่เรียงให้ฟังหน่อย
ประเด็นเรื่องแรกนะคะเรื่อง nutrition ก็จะเป็นการที่ดูแลด้านอาหารทำอาหารให้เป็นยานะคะเราก็จะมีการแนะนำว่า nutrition สารอาหารใดๆที่เหมาะสมกับคนไข้นะคะแล้วก็ทางด้าน movement เนี่ยเราก็จะมีการแก้ปัญหาทางด้านการบาดเจ็บต่างๆหรือว่าโรค Office Syndrome ที่คนไข้เป็นนะคะปัญหาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เรื่อง sleep การนอนเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆในการช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น sleep test นะคะเครื่อง HBOT การพุชออกซิเจนเข้าร่างกายหรือการให้วิตามินทางหลอดเลือดต่างๆที่จะช่วยให้หลับผ่อนคลายดีขึ้นแล้วก็ปัญหาสุดท้ายก็คือเรื่อง sexual นะคะสุขภาพทางเพศที่ทำให้แก้ปัญหาในเชิงลึกนะคะในสุขภาพทางเพศทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ
ใน1ปีที่ผ่านมาครับคุณหมออยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมันมีกลุ่มไหนบ้างครับ
เรามีทุกเพศทุกวัยนะคะตั้งแต่วัยรุ่นเราก็มาดูแลเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านความสูงนะคะทางด้านพัฒนาการต่างๆพอมาวัยรุ่นก็ปัญหาเรื่องสิวฮอร์โมนนะคะพอมาช่วงวัยรุ่นก็ปัญหาเรื่องความเครียดการพักผ่อนนะคะพอมาด้านสูงวัยก็อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพทางเพศปัญหาเรื่องสุขภาพองค์รวมค่ะ
อยากให้คุณหมอพูดถึงศาสตร์ของแพทย์แผนจีนครับว่ากลุ่มลูกค้าหรือคนไข้อะครับที่เข้ามาปรึกษา feedback ที่เข้ามาแล้วเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
เรื่องของฝังเข็มตะวันตกนะครับก็จะ ได้การตอบรับค่อนข้างดีครับเพราะว่ามัน รักษาค่อนข้างไวแล้วก็ตรงจุดครับแล้วคนไข้ก็จะรู้สึก
ความพิเศษครับคุณหมอ
พิเศษก็คือเป็นการเหมือนเน้นการรักษาเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือกลุ่มกล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งเป็นหลักครับแล้วก็จะ ใช้ค่อนข้างไวครับผลการรักษาค่อนข้างไวไม่ต้องมาทำซ้ำบ่อยๆครับ
นอกเหนือจากงานครบรอบ One Year Celebration แล้วครับอยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงการครบรอบ 28 ปีของ APEX ในวันนี้หน่อยครับ
ก็ ทาง APEX เราก็มีความยินดีและความภูมิใจมากนะคะที่พอเราจะครบรอบแล้วเนี่ยทุกอย่างนวัตกรรมใหม่ๆในการที่จะดูแลคนไข้ในเชิงลึกนะคะทางเราก็เต็มที่มีนวัตกรรมใหม่ๆมีเทคนิคทีมแพทย์ ในการที่จะอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่เข้ามารับการบริการเนี่ยทางทีมแพทย์ก็จะดูแลได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลในเชิงลึกค่ะ
ขอถามคุณหมอแอนครับในเรื่องของการดูแลรูปร่างครับความพิเศษ หรือเทคนิคต่างๆของ APEX เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษบ้างครับ
ค่ะในเรื่องของการดูแลรูปร่างเนี่ยทาง Apex เราก็มีนวัตกรรมมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Cool Sculpting หรือว่าการดูดไขมัน Body Type หรือว่าการใช้ IV Weight Loss ก็ช่วยได้ค่ะเดี๋ยวเราอาจจะใช้เป็นปากกาลดน้ำหนักก็ได้เหมือนกัน ค่ะ
ขออนุญาตกลับมาถามฝั่งพี่ๆดาราศิลปินบ้างนะครับ
ได้ลองทำอะไรกับทางเอเปกเราบ้างครับในสี่รายการทางพี่ปิ่น
ก็มี Vaginal Lift นะคะ แล้วก็เก้าอี้สร้างสุข เขาเรียกเก้าอี้อะไรคะ
เอ็มเซล่า
Emsella นะคะ แล้วก็Ice Lab
อืม
ที่ทำมาทั้งหมดดีหมดเลยค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงเห็นผลได้ชัดอย่างเช่นเรื่องไหนได้บ้างครับที่พี่ได้ทำมา
เรื่องของผิวพรรณนะคะ แล้วก็ อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ ที่เห็นจากภายนอกนะคะ ส่วนภายในเนี่ย จะบอกว่ามันต้องมีคนพิสูจน์มาเล่า <laughs> พูดเองเดี๋ยวหาว่าโม้
อ่อนเยาว์อ่อนเยาว์ <laughs> ช้ำค่ะช้ำ
<laughs> มันฉ่ำ
ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับเราเองเลยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อายุเยอะแล้วก็ต้องพึ่งละค่ะ
ทางด้านพี่บอลล่ะครับเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวมีอะไรยังไงที่จะต้องแบบทำเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าทำสม่ำเสมอและต่อเนื่องก็จะเป็นIce Lab แล้วก็Hyperbaric Oxygen นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ drip วิตามินก็คือแล้วแต่ตัวยาเลยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายเพิ่ม performance ของส่วนตัวตัวเองด้วยแล้วก็ เพิ่มความสดชื่นเพราะบางทีเราทำงานหนักอะไรเงี้ยเราก็จะได้ พวก Ice Lab พวก Hyperbaric เนี่ยมาช่วยก็ทำให้หน้าตาสดใสและคือผลพลอยได้ของมันคือช่วยให้เหมือนกับหน้าตาและผิวพรรณดีด้วยครับผม
พี่เบกอะครับ
ครับผมสำหรับผมชอบตัว EIS Bioscan ครับเพราะว่ามันรู้ผลเลยภายใน 5 นาทีแล้วผมคิดว่าเราเนี่ยผมยังเป็นอินฟูเด็กอยู่ก็คิดว่าเราอะครับควรดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละครับเราจะได้ไม่ต้องลำบากในช่วงตอนที่เรา สูงอายุมากขึ้นครับผม
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากนิดนึงครับสำหรับคอนเซปต์ใหม่หนึ่งครบรอบ1
สะเทือน
ปี
ค่ะคอนเซปต์ในปีนี้เราก็จะลงในเชิงลึกมากขึ้นนะคะนอกจากดูแลสุขภาพองค์รวมแล้วเราก็จะเจาะลึกถึงด้านทางด้าน nutrition นะคะทางด้านโภชนาการสำหรับเฉพาะบุคคลเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์สมัยใหม่เนี่ยเราจะดูแลลงลึกเฉพาะบุคคลแล้วนะคะแล้วทางด้านปัญหาด้านการนอนนะคะว่าใครมีปัญหาสุขภาพทางด้านการนอนคุณภาพการนอนที่ไม่ดีเราก็มีทางแก้ไขให้มีคำแนะนำให้แล้วก็พยายามหาทางช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะส่วนทางด้าน movement เกี่ยวกับเรื่องการฝังเข็มกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมีเทรนด์ใหม่ๆในการที่จะช่วยฟื้นฟูเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะเราจะได้มีแรงในการทำงานในแต่ละวันนะคะแล้วก็สุดท้ายเรื่องสุขภาพทางเพศซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของหลายๆท่านที่เราแก้ไขในเชิงลึกค่ะ เจาะลึกเฉพาะบุคคลว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วเราก็จะนำนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะช่วยฟื้นฟูให้ได้แก้ปัญหาทางลัดให้ได้เร็วที่สุดและได้ผลดีที่สุดค่ะ
โอเคครับ
ครับผมขอสโลแกนสุขภาพดีที่ Apex พร้อมกันทุกท่านเลยครับ หนึ่งสองสาม
สุขภาพดีที่เอเพ็ก
สุขภาพดีที่ Apex
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ